นน่ะเมื่อเช้านี่เกือบน้ำตาไหลรู้ไหมแม่นองฉันน่ะโอ้ยเนาะ ขอฉันส่งคลิปหน่อยก่อนก็ไม่ได้เหรอทำไม
เคยไปหนองบัวลำพูอ่ะ
เป็นกำลังใจให้จ้าทุกคนก็ผ่านมา
เคยไปหนองบัวลำ พูแล้วเลี้ยวกลับผิดอ่ะ
ใช่ ใช่ อยู่อยู่ใกล้อยู่ใกล้กันสวัสดีคุณพรชนกสวัสดีค่ะเขียนเนาะวันนี้คงไม่เป็นไรเพราะว่าอัปเดตโทรศัพท์แล้วค่ะ
ใช่
อ่าเมื่อเช้านี้เมื่อเช้านี้อัปเดตโทรศัพท์ สวัสดีจ้าคุณพี่เสงี่ยมคุณสุพนีคุณสุพนีแปมจิมจำนักนะมาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณนะคะเดี๋ยวเชิญ
เพราะก็ไม่แจ้งอะไรเลย แล้วเขาบอกว่าริวริวขึ้นแต่ขึ้นก็น้อยนะน่าจะมีปัญหาด้วยกัน อ่าโบนัสก็ เมื่อวานตกห้าง
ใช่ยังไม่ ยังไม่ได้เข้าเลย
ตกลงเน็ต
ยังไม่ได้เข้าเลย
เน็ตไม่ดีหรือว่าเราพูดกันผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ดีๆนะเรา
สุพรรณีบอกว่าพูดให้มีความสุขนะคะ
ค่ะ พูดให้มีความสุขสนุกสนาน
มาแล้ว
ออกไปสุพรรณีบอกว่าผู้สูงวัยเป็น
รู้ไหม สว สวยเวอร์
ผู้ มีความสุขมากค่ะจ้าขอบคุณคนสวยนะแม่มาลัย
คนสนกเหมือนกัน
สวัสดีนะ
แม่มาลัยนี่อยู่
คะ
บ้านหลายบ้านหลายหลังเหมือนกันนะแต่ที่หนึ่งอยู่โคราชนะแม่มาลัย
อ่าบ้านเดียวกับปริยานจุดนั้นมาแล้ว
บ้านเดียวกัน กว่าจะผ่านได้ผ่านจุดนั้น
เป็นกำลังใจ
มาทุกคนเป็นกำลังใจ
ให้นะคะที่ยังไม่ผ่านเนาะ
เป็นกำลังใจให้ค่ะเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณค่ะ
อ่ะคุณสุพนีทำไมของเราล้นอะไรเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เขาอยู่
นั่นแหละเขาหักไปแล้วก็คืนมา
อยู่ อยู่เขาบอกว่าเด้งขึ้นมายี่สิบหกเหรียญเออก็นั่นแหละเขาบอกว่า
มีแร งขึ้นมาหน่อยเลยเนาะอ่า
มีเสียงดนตรีเต๊กตักเต๊กตักแบบภาพนิ่ง
กลัวโดดห้าง ไงทับทิมกับปลานิลแย่งกันกินอาหารก็เหมือนแบบว่าเหมือนการทารุณปลาปลาแย่งกันอ่ะไม่อดอยากอะไรเงี้ย อันนี้เรา
แชร์แล้วเราก็จะได้เห็นอ่าอ่าคนหลายๆคนจะได้เห็นเนาะจะได้รู้ว่าใครเป็นคนแชร์เนาะคุณบุญทีนสวัสดีรอบห้องนะคะ
ขอน แก่น ขอนแก่น เมื่อวานตกห้าง
ใช่ยังไม่ ยังไม่ได้เข้าเลย
ตกลงเน็ต
ยังไม่ได้เข้าเลย
เน็ตไม่ดีหรือว่าเราพูดกันผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เจอนะจะเจออยู่ไกลเหลือเกิน
อดทนไว้ก่อนแม่เสงี่ยม
ก็ไม่เป็นไร อ่าไม่เป็นไร
อ๋อนี่ไง
ก็อดทนไป
อ่า
อ่าหน้า
คุณจะไม่สะดวกค่ะ
ฟัง
พร้อม
ขอขอฟัง
ขอขอขอ
ได้ค่ะ
ขอฟังค่ะไม่สะดวกค่ะได้ค่ะได้ค่ะไม่เป็นไร อ่าเมื่อวานนี้เราไม่พูดถึงแล้วมันเป็นเรื่องของที่ผ่านมาแล้วนั่งแล้วว่ามาพูดกันวันนี้ดีกว่าว่าเมื่อเช้านี้
สวยแต่จริงๆแล้วไม่ได้ ผิดกติกา เราก็ต้องรู้เนาะ
แต่ว่า แต่ว่ามันนานทำไมของเราล้นอะไรเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เขาอยู่
นั่นแหละเขาหักไปแล้วก็คืนมา
อยู่อยู่เขาบอกว่าเด้งขึ้นมายี่สิบหกเหรียญเออก็นั่นแหละเขาบอกว่า
มีแร งขึ้นมาหน่อยเลยเนาะอ่า
แชร์แล้วเราก็จะได้เห็นอ่าอ่าคนหลายๆคนจะได้เห็นเนาะจะได้รู้ว่าใครเป็นคนแชร์เนาะคุณบุญทีนสวัสดีรอบห้องนะคะกันไม่รู้จะอ่าถูกพูดว่าว่าอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ
ขอน แก่น ขอนแก่น มั นอาจจะสุดวิสัยได้คุณแม่ เมื่อวานป้านิดอยู่
เป็นไร
ใช่
ถึงเที่ยงคื
แล้วก็เนาะ บางวัน แต่ก็จะมาทุกวันถ้าวันใดที่ ไม่มีอะไร
นเยอะ ตอนช่วงนั้นมีก็อืดๆไม่ค่อยอยากขึ้นเท่าไหร่มีขึ้น
เออกันนี่ อ่า
แล้วพอแม่ไปลบอะไรอันนี้เร็วคล่อง
ใช่ใช่
มาเป็นมาเป็นพวง
ใช่
จด
นิ่ง ภาพนิ่งสามภาพ
เอา
ภาพที่มีการอ่าวิดีโอได้หนึ่งภาพ
ภาพนิ่งสี่ใช่ภาพนิ่งเนี่ยสี่ภาพแต่ภาพที่สี่ให้เป็นวิดี
บ้านสวนอยู่จังหวัดเลยนะคะคุณลูกชาย
อ่ะอยู่เลยใช่ไหม อืม
อ่าตอนนี้อยู่เลยไลฟ์สดอยู่นี่คุยกันไปก่อนแม่สุขมลทิพย์บอก นะคะ
แม่นง
เจอทุกช่องเลยค่ะ
แม่นงน่ารัก
อุตส่าห์แอบมาแล้วยังตามมาเห็นอีกเนาะ
แม่อ่านตั้งแต่ไลฟ์เจ็ดนาที
นะช่วงที่เราเข้าใหม่ๆเราจะมีสมัครกลุ่มนู่นกลุ่มนี้เนี่ยแต่เขาแนะนำให้เราสมัคร ขึ้น แต่ละกลุ่มได้สมมติฟัง
ไม่สะดวกค่ะขอขอฟัง
พร้อม ขอ
ได้ค่ะ
ขอขอ ขอฟังค่ะไม่สะดวกค่ะได้ค่ะได้ค่ะไม่เป็นไรแต่ยังมีอีกนะ
ก็น่า
ลึกๆยังมีอีกนะไปไม่ถึงลึก
ไม่ต้องก็ได้แม่ไม่ต้องเพราะว่ามันไม่ได้ลึกขนาดนั้นเพราะแม่ไม่เป็นพวงแล้ว
ๆลึกๆยังมีอีกอันนี้ อาหารให้ปลาก็ไปลง ใช่ไหม
ตอนนี้ก็เยอะลบเยอะ
ขอบคุณมาก
ตอนนี้ลบเยอะแล้วการเข้าถึงการเข้าถึงน้อยลง
ลบลบแต่ว่า สุพินสุพิญญาเนาะสุพิญญา
สวัสดีค่ะ
คุณสุพิญญา
ทุกท่านนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดี
สวัสดี
ในจอและนอก
ทุกท่าน
ค่ะ
นะคะ
จอนะคะ
เลยโดนเลยเป็นการเป็นการเป็นการกดซ้ำบ่อยๆอ่าโดน
อ๋อ
โดนเหลืองขึ้นมาเตือน
เอา
ภาพ
ไม่สะดวกค่ะ
ฟัง
พร้อม
ขอขอฟัง
ขอขอขอ
ได้ค่ะ
ขอฟังค่ะไม่สะดวกค่ะได้ค่ะได้ค่ะไม่เป็นไรแต่ได้สามได้สี่นี่บ่อยเลยเขาจะหยุดจึกเลยนะแล้วเลื่อนไม่ไปเลยนะถ้ารู้แค่หยุดเลยนะ ถ้าจะเลื่อนไม่ไป
น้อยมันเหมือนปิดกั้นอ่ะแต่ขึ้นถามขึ้นไหมศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สองศูนย์สามอะไรเงี้ยคือเหมือนไม่ขึ้น น่าจะ วัน
พอดีช่วงไปบ้าน
วันอุเทนอุเทนเหรอ
ช่วงไปบ้านพี่สุวรรณน่ะฝน
มีแขก ค่ะ
ฝนแรงมากเลยก็เลยออกมา
คุณพรชนก
อ๋อ
พรชนกมีแขกค่ะคงคงจะไม่หมดคงจะไม่หมดคิดว่าไม่หมดนะเนาะแม่มาลัยจ๋าน้องโบสวยไหมน้องโบน้องโบเราสวยไหมของแม่มาลัยของน้องโบให้โทรศัพท์ก่อนนะคะโอ้ คุณกมลที่ขอเพิ่มพลังให้โทรศัพท์ก่อนตอนนี้ไม่สะดวกจ้า
แสดงว่าแบต แบตน้อย
ฝนแรงจ้าอ๋อ
ก็อัปเดตโทรศัพท์
แม่นง
แม่นงก็ค่อยจำไม่ค่อยจะได้นะเท่าไหร่เด้อแม่นงเนี่ยเนาะ
ใช่อัปเดต
ก็จำได้เท่าที่ว่าพวกเรา
การบอกว่าคุณส่งคลิปน้อย
อ่ามันมีมันมีมีเยอะคุณโพสต์น้อยคุณส่งคลิปน้อยคุณทำ
เมื่อคืน ส่งคลิปน้อย
อะไรการที่แบบอืมน้อยน้อยทุกอย่างเลย ไม่มีใครเข้าหรอแม่
วันนี้ส่งคลิปสายๆฮะ
ไม่มีใครเข้าหรอแม่แม่เสงี่ยม
ขอเพิ่มพลังขอเพิ่มพลัง
คนก็จะถ่ายแล้วกันฝนตก เหมือนเป็นอุทกภัยอ่ะเราก็เออดูไป เรียนรู้กันไปเนาะ
อันนี้ก็ไปลบสอง รู้สึกจะสามคลิปนะผลสุพรรณีบอกว่าผู้สูงวัยเป็น
รู้ไหม สว สวยเวอร์
ผู้ มีความสุขมากค่ะจ้าขอบคุณ
ล็อกเลยนะล็อกกุญแจไว้เลยนะที่ว่าปนิดเอาอาหารไปให้ปลาแล้วปลามันแย่งกันกินอ่ะปลา แล้วแล้วปลามันเป็นปลาทับทิมสีมันสวยด้วย
อ๋อ
ก็คือมองชัด
ดึกตอนเช้าเนาะงานก็ไม่ได้ส่งนะงานน่ะจะขอส่งงานร่วมกันสองวันวันนี้เลย เดี๋ยวจะเชิญคุณแม่สำฉันส่งคลิปก่อนก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ส่งคลิปจนจะเที่ยงเนาะอืม จะเที่ยงมาส่งคลิปเดียวรู้ถึงแม้ว่าจะไม่มีโฆษณาขึ้น
ไม่มีโคขึ้นแต่มันมีการประมวลประมวลคือเอาเหรียญเก่าเรามาประมวลที่ว่าติดลบติดลบนั่นคือเอาเหรียญไปประมวลเลยนะล็อกกุญแจไว้เลยนะที่ว่าปนิดเอาอาหารไปให้ปลาแล้วปลามันแย่งกันกินอ่ะปลา
ไม่เห็นโฆษณา อ่า
แล้วแล้วปลามันเป็นปลาทับทิมสีมันสวยด้วย
อ๋อ
ก็คือมองชัด
เนี่ยมามาวันสองวันนี่แหละห้องเข้าถึงน่ะรู้สึกจะเป็นสีขึ้นมาอีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกเนาะแต่คิดว่าไม่กี่
ของป้าฤทธิ์แดงทุก แดงไม่ขึ้นแม่ฤทธิ์รอรอจนแบบว่าขึ้นมาถ่ายทอดใหม่ <laughs> หมด <laughs> ตอนแรกบอกว่าอีกสักครู่สักครู่เห็นแม่พูดซ้ำซ้ำๆมันเน็ตเน็ตอ่ะ คุณกมลทิพย์เข้าหรือเปล่า
จ้า
ใครจะเข้าด้วยกดหนึ่ง
สวัสดีสวัสดี
สวัสดี
อ่าใคร
คุณอนง
จะเข้าได้
จะเข้ากดหนึ่งนะคะเอาอยู่บึงกาฬนะฝนตกดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทางรออย่างนี้นะ <laughs>
โอ้
สวัสดี
เมื่อเช้าไม่ได้เข้า
ค่ะแม่สำลีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โดดเรื่อยเนาะไปหาเพื่อนยายก็โดดเรื่อยเป็น
อืม
อืม
เป็นคลื่นไม่ดีเป็นอาการเชื่อมต่อไม่ดี
อืม
แต่ว่าวันนี้พอ
เหรอนึกว่าอยู่ขอนแก่น
อยู่บ้านอยู่ขอนแก่นมีสองบ้านมีสองบ้านเดี๋ยวนี้มาทำสวนบ้านสวนอยู่ขอนแก่นนะคะ
อ้าว
อ่าแต่บ้านบ้านขอนแก่นแม่กมลทิพย์ขึ้นมาอีกนะหรือว่าพ่อสมพรมาเหรออ๋อ อืมอ๋อเคยเคยอะไรนะเขียนหมายเหตุ
ถามว่าสิบคนนานไหมนานมาก
ตีสอง
อ๋อ
นานมาก
แม่นงก็รออยู่นะ
ตีสอง
คุณแม่เสงี่ยม
แม่น้องเข้ามั้ง
นงก็รออยู่นะ
สิบเซม
บอกจะบอกให้นะ เพื่อนแม่เสงี่ยมนะเพื่อนแม่เสงี่ยมนะอ่าเดือนนี้กำลังลุ้นเอ็กต้ากันอยู่
อ๋อ
เรียนอยู่เหมือนเดิม
คน คลิปไหนที่เรามีประโยชน์ต่อเราหรือว่าเราอยากสนับสนุนเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆก็สนับสนุนเราอย่างนี้เราแชร์ได้เราเป็นรอยสิบเนาะไม่น้องเนาะที่รอยสิบน่ะ อ่าแล้วเราเราก็เลื่อนไปเป็นภาพเหมือนแม่นงบอกถูกไหมแม่นง อ่าเลื่อนไปเป็นภาพ
ว่าภาพนิ่งถ้าเราแชร์ไปก็ดีแล้วอีกอย่างหนึ่งภาพนิ่งไม่ต้องกดเข้าไปดูด้วย
ตรงนั้นเลย สวัสดีคุณปลายฝน
ใช่
ปลายฝนต้นหนาวดึกตอนเช้าเนาะงานก็ไม่ได้ส่งนะงานน่ะจะขอส่งงานร่วมกันสองวันวันนี้เลย
ได้เลย
เดี๋ยวจะเชิญคุณแม่สำแหล่นะถ้าไปไหนไปด้วยกัน
เลขที่ใกล้กัน
ที่ใกล้กันไปดูคลิปค่ะอ๋อเคยดูคลิปเพราะว่าเพราะว่าเหลืองขึ้นมาบอกเราบอกว่าคุณทำผิดระบบ
คุณสม ที่วางแผนไทยค่ะ
อ่าชุมชน อ่าพอพอเราออกมาแล้วยังรักคิดถึงเหมือนเดิมนะคะยังรักคิดถึงเหมือนเดิม อ่าทีนี้จะถามจะบอกว่าดีใจไว้เลยนะพวกเราอย่าไปเสียใจนะที่ว่าไม่เห็นโฆษณาเหมือนแม่กนกทิพย์เอ่อกนกเอ่ออะไรนะคุณแม่พันกน
พรสนุก
มนทิพย์อะกมลทิพย์บอกว่าดีใจแล้วที่ได้ยินโค้ชพูดนั่นแหละอยู่ๆนะ
เรียกนามสกุลจะได้คุ้นๆกันเนาะเพราะว่า
อ่า จะได้คุ้นๆกัน
เพราะว่าเนี่ย
จะได้หากันหากันง่ายๆเวลาไปหาตรงไหน
แล้ว ข้างรอเหมือนกันจ้าอ๋อเหรอแม่น้องรอเหมือนเหมือนเหมือนป้าฤทธิ์แหละเพราะปัญหาเดียวกันทุกคนเจอปัญหาเยอะแต่บางคน
ยัง